ไปพาน้องแต๋วแบบครบแล้วมันนี่ มาแต๋วเนาะ
ถ้าเราสิได้จังบ่คิดหลาย
แม่น สิพาเลาะไปใส่ว่ามื้ออื่นนี่
บ่ลุกยาอยู่บ้านเกิด
เมื่อยดีว่ะ
เมื่อทำใจได้จึงมา
ถูก
เออเดี๋ยวถามพ่อก่อนเที่ยงแล้วนอนไหนดีบ่
เนื้อเมียงต่อทั้งแตน
ว่าเด้อไม่เลย
อืม
บ่ได้บ่อ้ายตัวนะ
เบิ่ละนะ
ลงเช้าเจ้า ยังมีแห้งนะเด็ดมาเก่งให้อยู่
จะมันเนี่ยมาเอิ้นเป็นอะไร
เอาเบิ่งก็ดีขึ้นเด้อเฮ้ย เนาะสิมาแยกลง
บื้นไปให้ชีนั่นบ่เห็นติ ผ่านไปหลายมื้อไปให้ชีนั่นบ่
ใส่น้ำเกลือบ่
7 บาท นี่นี่
อ๋อตัวโอ้ ยังอ่ะยัง ยังแกลน ญาติอันนี้ไปใช้ โอ้ต้อง สบายดีทางเมียสร้างเงาสิไปใช้น่ะ จ้อย ระวังได้เงาเข่งถึกเลย โอ้ยพี่ ทางน้องตูนก็มานำสบายดีล่ะ
อันนี้ ไอ้งวงนี่เลย
5 6 150,000 150,000
ยังน่ะเงินค่ะยังน่ะ
ค่ะกันนะกันเฮ็ดเวียก
เงินบ่พรไปเฮ็ดเวียก
โอ้ที่ว่ายังไม่ได้เอาน้ำหันบ่เจ้ายางมาเอาเงินมาให้น้องแต้ว
ใจเด้อ
ยางมาแล้วบัดนี้สิยางออกเมื่อ
เรียนเลยสิใส่นี่ค่ะ นี่
ไปสิฮอดเนาะเนาะ
ลมจับระวังเด้อ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่ต้นหมักเข่งบัดนี้น้องตูนก็มานำ พาหมักเข่งเหรอนะ
ยายใจง่ายแค่นี้
อยู่ละละเบิดเบิด เบิดเจียดมาปุ่มหนึ่งเลย
บงวันแม่น
ว่า
ว่าบง
อ๋อนะตูนเดี๋ยว นี่นะ
ยัง
ว้าย ว่าใช่นี่มันก็คูณนี่จ้ะ เออจัดการมาแต้ว
เคยเต้นไปซื้อแล้วกิน
เฮ้ย
ไม่รู้ไว้ใจว่าอย่างไรกินนี่
คือเจ้าหน่ะท่วงเราก่อนไง
เออ
เราหน่ะท่วงบ่งไง
เออไปเต้นไปเลยกินนี่
อืม โอ้ ใส่บุมีน่ะแนวชวนไปบ่มันเต้นใช่ดิเนาะ
โอ้ย
แม่นแล้ว
<laughs>
เต็มนั่น
เต้นใช้คอนี่อันตรายเลยนี่
ไว้แล้วสิสลบก่อน
จับเอานะ
จับกันแน่ใจ
จับเอาแม่
เห็นบ่
อันนี้
ใจจับเลยเห็นบ่
เอ้ย
ได้
เขาจี้กินละ
มันเลย
ได้มัน
โหใช่แล้วกับป้าพู แล้วกับป้าพู มาฝากน้องแตวหน่อย
หมอ
ให้น้องแตวได้นี่
ลำพังก็ยืนชิลมเลย
ลำพังยืนกับชิลมนะ
ยืนนั่งชิลมเลย
มีจ่าบงมาช่วยกัน
รีสลบ
ยืนมองพี่ก่อน
ใจพอแล้วพอแล้วให้ใจขับไปดึงเอากัน ให้ใจไปดึงเขามาปิดกันเนี่ย
อุ้ยเห็นแล้วก็ขนลุกก็เป็นบ่งกันนี่
อ๋อหน่วยใหญ่แท้
มันเริ่มหน่วยใหญ่แล้วเนาะ
เดิน เดินงานดี
อืม
ฮะ พอตึงก็แค่แบบนี้
เนาะตึงคักแค่บัดนี่
อ๋อแบบนี้ฮัก
แท้สอบ
ฮักไว้ก่อน
อ้าวต้องมีอ่ะข่อยสิหักอ่ะ
นะ
ข่อยสิเป็นมือหักเด้อบัดนี้เด้อ
หักใต้ต้นบักคูนใช่เนาะ
หาหักตู้เลย ตูดมาหักมาคิงซอย
อืม
อ๋อหน่วยฉันช้ำดีกว่า
ใหญ่มันได้บันสิแก่ได้เนาะ
ครับบึ้ม อ๋อหล่นเบิด
มา
มาเด้อมาเข่งมาเข่ง
อืม สุกเลยนะ
ยินยิงท้องแม่แล้ววะ เมื่อผู้เฒ่า วันนี้พาน้องแตวแบบ ครบแล้วมันนี่ มาแตวเนาะ
เลย
พาเราสิได้จะหมคิดลาย
แมน ที่พารอบไปใส่ว่ามืออื่นนี่
อืม
บ่ลุกยาอยู่บ้านเกิด
ง่ายดีว่ะ
เนี่ยทำใจได้จึงมา
อืมถูก
เออเดี๋ยวถามพ่อก่อนเที่ยงแล้วนอนได้ดีบ่ ทำเที่ยงนอนได้แต่ชิมาหับเอาเด้อ
เลย แค่ย่างเขาจะเอาไปหมดแล้ว
แค่ยาง
เลย
เอาอยู่ชาอันนี้อยู่
ป่ากับน้าสาวเอาไปหมดละ
ฝากกันมาเช้าไป
เลย
แพ้ยาง
เลย
แพ้ยางหยัง
เขาจะเอาไปตากมันแค่ย่างตั้งแต่บ่เตียงซื้อมามุงประตู
อืม
เพิ่นยืมแต่เพิ่นไปตักมันบ่ อยากกินมันก่อน ห้าเพิ่นจอยอ่ะคือเก่งแท้เพิ่นว่าสิใช่เห็นไหมเห็นลุงจอยเก่งยุ่งมาคือเก่งแท้เพิ่นว่า
อืม
โอ้ยขี้ตมเอามาล้างเอา
ทำหมดเอาหมดแล้ว
มาล้างจุ่มน้ำนั่นเนี่ยมาล้างกับเบื่อกับตุ่มล้างแล้ว
เมื่อร่างนะ <laughs>
ให้มันชุกชุก ต้มหมดชุกนึ่งท้อง
แม่น
นี่แกค่ะกันได้บัตรเลย ไปขายกับไม่คนซื้อสิ เอามากลับคืนมาเมื่อไหร่กันเราอะ
ไปก็ถึงเห็นบ่
อืม
ผู้ใหญ่ก็โอ้ยเมื่อวานนี่เต้นก็ชอบเขาขายเป็น
ผู้ใหญ่มันก็บ่ค่อยได้ขายดอกนี่น่ะ หือ หือเพิ่นว่า
เสียงรถเรา
สิใช่ว่าหือบ่
ตื่นได้สิใช่
โยปะ บ่ปะ
ใครมีนายเก็บกันหลายคนเนาะ
อืม
ขึ้นกระดันขึ้นดัง
ขึ้น เนี่ย
มาอย่างแค่ตัวนี้น่ะมากระบกเนาะ
ถือว่า
ลูกมาอ่อน
มีตูนยากนะ
ลำก่อน
อืม
ใช่อีก
โอ้
ตัวนี้ตัวแทนมาเลย ตุ่มน้อยเลย เอามันไม่ที่ตุ่มเนาะ
เอาแล้ว
อย่าเลี้ยงเลยเกิด
แต่มือเฮานะ อืมโอ้
อ้าวเดี๋ยวได้
โน่ถึงแล้ว
เรียบร้อยเลยทางนั้นเอากระสอบมาพี่
ละ
แม่ลากเอาไม่ยากหรอก
Là lá con cũng rồi. Ở cho đi. Ở cho pre lụ
อืม
เอาเลยพวกเราเอา เลยเอาเลย เลยสิโตมน่ะ
ล่างเอาสิยากยัง เมื่อวานนี้ก็ ค่อยเอา ต้มบ่เข้ากิน
นี่ว่ะ
อันนี้ละ ก็ขี้ต้มนั่นนี่ล่างเอา
ล่างเอา เมื่อแล้วกันล่างน้ำล่าง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เอาเอาเอา จะไปเฮ็ดเรื่อยอยู่
เอาให้หมด
ย้อน ย้อน
โอ้พอแล้วนี่ก็
อย่าว่าพ่อ เอากินมันช่องงานนั่น
นั่นแหละเอามาสองงานแล้วกับพอแล้วน่ะ
คนงานอะไร
แม่น
เอาใจงานเจ้าเก่งนะ
<laughs> ตัวนี้ดึงไปไว้นี่
สมุนได้ ตำแจ่วหัวชิไข่คักๆแล้ว
แม่นบ่ โอ้
มีมะเขือพื้นนี่ พอใช้ใบพุงเด้อ
อืม เจ้าเฮ้ย พอใช้ใบบุคุ้งได้แล้วบ่
อ่า
เนาะ
กินเมี่ยง วางหันนั้นมันยังอ่อนวางหัน
อืม
อันนี้พอดีกินเอาลวกเลย กินแล้วยุ่งปาก
หนักไว้ตัวนี้เนาะ
อืม เดี๋ยวย่อให้ต่อเนาะ อย่างงานน้อย
เอาไหม เอาโลบาทหนึง
ๆเนื้อเมียงต่อทั้งแตน
เท่าได้ไง เท่าสิ เท่าเจ็บนึกบ่ได้
อ่าจม อาจารย์อันกดอันไปด้วยว่าตรงนี้
มา
สวย
เอาบนจะ
จัดการนะ
ต้องไปวัดโมไปวัดตรงนี้ มาที่พูดมาตู้แล้วว่าตรงนี้ยังตันทาง
นี่กางไว้นี่ไว้เห็ดพึ่ง
เม็ดพื้น แม่นได้เนาะมันห่าวได้พื้นคักได้นี่
ใจกลัว ใจมันมีนี่ดัง ปะปะ
อืม
ใจคือได้นำมันมีนี่เลย
ก็เค็ง
แต่เอาไม่ต้อง
เออ เป็นกระสอบเลย
เจือดเอา เจือดเอากูเอานี่โอ้ชก ชก ชกเดียวไอ้ปลุยนั่นนะบรีนะ
อ๋อสิ
ไอ้ปลุยเจ้านั่นนะ
สาวน้อย
เงาไหน เด็กลง
รุ่นแบบใครอยากได้ปิดเอาเองได้นี่
ต้องเรียกต้องเรียก
<laughs>
นี่ใจไหนนี่ ไอ้ตก
อืม
ดำดำน่ะปัดดอก
มือก็ล้างเลย
แม่นล่างเอาอ่ะ ฮ่าโธ่
เอาให้หมดเด้อเอาให้หมดเด้อ
โดย เอาให้เบิดเลยจอยว่าเอาบ่เบิดบรรณาบ่ให้เอาแล้ว ได้งานไหนไอ้จอยทั้งก้นนะ อืม โหทั้งบ่าเมื่อยนั่งอยู่ต้นไม้ผู้
อะไรเด้อมีเอ้ยไม่จ่าบ่
ไปทางใดดิมันแต่มันชีนั่นได้เนาะชุกแล้วนี่
แล้วถ้าเอานั่นนี่
อีกหน่อยหนึงนี่ชุกแล้วนี่ เสียใจมาไว้ห่มพี่เอาปิดเอาอยู่ห่ม โอ้โหตรงนี้เอาแต่ใบไม้ <laughs>
นั่นแหละ
มันก็คือหลาย
จังแบบว่าแบบได้ใบมะเข่งเขาว่า
เดี๋ยว
ยิงไปแล้วไงยิงไปแล้วไงไม่ต้องเอาแล้วกันนึกว่าเดี๋ยว
วันนี้ผู้เฒ่าให้ลานนะบาทเลย
ไปดูหนู
เมื่อเราก็เทรถเขาก็
ไปดูแล้วก็นึกเอากี่ ไม่แล้วบ้าเบาเลย
ถ้าอยู่เพิ่นให้บ้านเพิ่น เพิ่นบ่ให้บ้านเฮาถ้าให้บ้านเฮายังว่าเฮาได้ฮู้เรื่องนำเพิ่น ไปตู้นของเจ้านะใช้ถุงยางบ่
เอา
อดยังเลย
ตกใจเพิ่นโอ้ยเนาะงามไม้ทางก้น <laughs> โอ้ย ว่าแต่นั่งกันแก็บมาแข้งมางามไม้ทางก้นมันคิดว่างูสิดอก
เฮ้ยเบิ่งไงบ่ นี่อ่านี่
นี่งานตัวนี้
เนาะได้อยู่เด้อเนาะ เออ
นี่นะเป็นขึ้นงาตัวนี้เห็น ฮากามานี่ ปิดขึ้นแล้วก็ปิดเอามากมาค่ะ
ว้าวหุ่นไอ้จ่อยเราต่ำลงอีก งานเดี๋ยวเราไปฮุบไปถิ่มพุ่นไปเห็ดพื้น นี่กับร้านนี่ ปีนขึ้นบ่หัวกลับพอดีเด้อเอาตรงนี้
เบิ่งไง ใช่ล่ะบ่มีแห้ง
กินได้ป่ะ
โอ้บ่มีแรง โอ้ยเนาะน้องสาวเฮา บ่เถื่อบ่แห้งดอก ผู้ทางนั้นก็บุกอย่างเดียว
แล้วปืนแล้ว แล้วเอาปืน แล้วปืน
หมักเค็งหมักเค็งเด้
ผมอยากบังแรงนะคือผมเนี่ย
อหมักเค็งธรรมชาติบ้านเมืองเฮา
คือเอามามาปูได้ อุ้ยไง
หายแล้ว ตัวนี้เบิดได้บ่งานนี่
ยัง
แล้ว
ยังอยู่เนาะ
สิเล่มเอา
เล็มเอาอีก ของชูงแล้วนี่ ถ้าว่าเราบ่ขึ้นนี่เอาบ่ได้เลย
ได้แล้ว หนูเฮ็ดยัง เฮ็ดยัง
เอาเมื่อมันหันได้บุญลายได้มื้อน่ะพอดี7-8คนเฮายายให้นะแม่เอ้ย ยายให้ผู้ละพูดผู้ละธง
แบ่งปันกัน
แล้วก็เด้อว่าได้บุญน้ำกันว่ะ กิน แม่นบ้านเฮาบัดบ่หายากได้เดี๋ยวนี้
ใช่ไหม
นี่
นี่มุดคู่บ้านกำลังนี่
เด็กแน่นะเด็กว่า ให้ตูนพ่อแล้วของเจ้าล่ะ ของยางขาด <laughs> ตั้งไว้ก่อน
ไปจะดื้อไปจะดื้อไปจะดื้อนี่เลยนี่เลย แปะนี่เลย
ฮะ ยางน่ะ
นี่เลย
กระตาใช้
ยอมทุจ้ากัน ยอมกันทุจ้ากัน ทุจ้ากัน ทุบ่อยทุจ้าบ่อยไป นี่เลย ทุจ้าทุจ้า ทุจ้ากันทุจ้ากัน
เอาพ่อไปถิ่มด้วยนี่งานเบิดละ
นี่เลย นี่ก็นี่เลย
เบิ่งเฮาเบิ่งขึ้นหน่อยได้ไปแล้วเฮาเด็บได้บักหลายได้เนาะ
โอ้ยต้องไปเหยียบตมคักแค่นี้ จะไปขึ้นรถลุงรถแบบนี้นะ
<laughs> บ่ได้ขึ้นได้ย่างเมื่อแล้วบัดนี้นะ เอาย่างเมื่อเองบัดนี้ ผียังมุกลายนะทั้งพี่นะ ป่ะโจะก่อนเดี๋ยวปิดอันนี้ซอยเพิ่นก่อน
ไม่เพิ่นเล่นครับบาด
<laughs> บ้านของหายแล้วเราว่าบ่เบิด มันหนาบ่ขึ้นนั่นล่ะวะ
หลายคนเนาะ
มาเข่งมาเข่ง ใจตรงกันอีกเลย
นะพอละ พอละ
เดี๋ยวมัน แม่เราจะมาเด้มมาอีกข้างหน้า
นี่ก็มีนี่ก็มีตาโตมี
อ่ะ เดี๋ยวเอามาโฮมพี่ก็ได้มาเด้มมา อ่ะ ไปขอสิเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน
แกมาโฮม
นี่งานนี่เอางานนี่ออกไปก่อนไอ้เจ้างานเอางานรุ่นออกไป เอาเด้อนี่เลย
อืม
บัดเอาบ่อ้ายตัวนะ
เวลาน่ะ
บัดเอาเนาะ แต่ว่าอยู่โฮมบกก็เล่นตกลงมานี่ข่อยไห้เบิ่งรถนี่ บ่ได้ไห้ยังได้นี่นะ
ให้ก็ให้ได้ให้ยัง
อยู่เบิ่งอยู่อ่ะ
ให้ยังเบิ่ง
อยากเบิ่ง
แฮงอยากเบิ่ง ผู้ใหญ่ให้เนาะ
ผู้ใหญ่ให้คือบ่คือได้น้อยให้อยู่อ่ะติ
เดี๋ยวยังมายั่วบาทนี่ผู้ใหญ่ให้
ไปขี้ตมนะ
ยังเย็นลมดำลงยังลม
ให้แน่จอยเอ้ย
อืม
ยังตอนนี้
ตื่นก่อนกันเนาะ
อืม
นะมือมันเนี่ยอ๋อบีบมันแดง
อืม
ชอบกับพึกใช้รถ
อืมอืม
จอยคือเบาวัดเนี่ย
เอาหยัง
โอเค
ไหม
นี่ก็แม่อยู่
แม่เลยลูกเหยียบตุ่ม
เดี๋ยวเหยียบกี่ตมลงลุยกี่ตม
ยังไม่ได้มี
เห็นบ่งเห็นอย่างกระแบง
อืมพอแล้วละไป
ลงเช้าเจ้า ยังมีแห้งนะเด็ดมาเก่งให้อยู่
อืม
แต่มันอย่างเงี้ยมาเอิมจะเป็นอะไร
หาเบิ่นก็ดีขึ้นเนอะเฮ้ย เนาะสิมาแยกลง
บื้นไปแห้งชีนั่นบ่เห็นติ ผ่านไปลายมือไปแห้งชีนั่นบ่
ใช้น้ำเกลือบ่ ฮะ
อืม
เนี่ย
7 บาทอยู่ นี่นี่
น้ำละลายเหรอ
นั่น
ไม่รู้ยังไงโอ้
อยู่ก็ให้ มันเพื่อชีวิตแต่บ่ว่าได้เชื่อเนาะ
อืม
เผยแพร่แบบมันหลายดี
ตกเลย
อืมไปน้ำไม่เจอไปน้ำ
มีตู้ที่ให้ดิ
อืม
โอ้ย
โอ้ย ลูกอะ
เหยียบขี้ตมเลย เนี่ยแม่เพิ่นล่างขี้ตมให้
เนาะแนวย่างลงกี่ตมบุยบุย
ไปล้างไป ไปล้าง
อ่า
คุณไปล้างอยู่คุณไปล้าง
ล่างเกินเถ่าไป
ไปล้างคุณแล้วมาใส่เกลือไป
เรียบร้อยบาทนี่
ไม่เปล่าอะไรเลยจ่าย
เบิดละปะ
ไปถามแม่อะไรนี่
คอยสิ
อย่าเหยียบของ
คอยจีนั่น
ไป
อันนี้
แล้วก็คิดได้แท้
อืมบัตรตัวเองบัตรเอา
เออ ก็ เบิดเด้อเนาะ เลยจอยเราเอิ้น ไอ้ก็ก้อยหน้ารถเฮา <laughs> หัวเฮา <laughs> โอ้โหแล้วมันชนไปได้แล้วเอาไว้ดาวไว้
ไปแบบบ่เป็นห่วง
เออถ้าไปไม่ได้เป็นห่วงไปเลยนะ <laughs> เรียบร้อย
นั่น
นะ ได้นะลูกได้ป่ะ <laughs> ลืมว่ามาทับคอเจ้าของหวานเลย โอ้ย ไอ้ตัวนี้ย่างอยู่เลยนี่หล่าเล็บมาเบิดก่อนนะ ฮะเดี๋ยวถามไอ้ตู้ก่อน ตัวไหนตู้
ตามแล้ว
มาเค้งนี่ ฮะ ตัวไหนก็ เอาแต่หายโอ้ดีแต่มีเงินน้อยคนนี้เอาแต่หายเราอ่ะ
เออ
เอาค่ะมาเค้งให้ไปตู้ก่อน ชื่ออันมาเค้งทางบาวแล้วขึ้นให้ไว้พี่น้องเลย เอาเดี๋ยวนะสิเกือบเป็นนัวเนาะ
เออ
เอาแต่เอาหายไปตู้นะ ตู้สิเกือบเป็นนัว
แฟนเยอะ แสนหนึ่งแล้ว
ให้เห็น
ไปขอบใจ
เอ้า
50อัน
ตอนนั้นเด้มันนั่นก็50
มือไหนมือไหน
มือไหนเดี๋ยวเจ้าเห็น
เอาไปเห็น
ฉันเนาะเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเพลงดีทั้งคนขึ้นให้ ไปไกล ทางตู้นกัน ได้เมื่อวันนี้ ป้ามีเวียกยังกับป้าอยู่บ่ถ้าบ่มีแล้วป้าสิเมื่อเลยเด้อ
มีแล้ว
มีอยู่บ่ โอ้ถ้ามีได้ป้ากับเข้าไปหาอยู่บ่
สิฝากป้าไม่ใช่หนีค่ะ
มาพี่จ้ะ ฝากไว้ที่นี่จ้ะ
เอาแม่
ฮอนฮอน ฮะ เว้าแบบบัดนี้
เอาเงินไปปะใช่ละ
ทงเสือตัวนี้จ้ะ
บ่ต้องเสือบ่มีทง
เอาให้ดีเอาให้ดี
ขึ้นก่อน
เมื่อยนั่น
เมื่อยได้บัดนี้
มาหากินน้ำกันขึ้นก่อน ข้าวหนึงเด้อ
โอเคโอเค ฮะพาเพิ่นขึ้นก่อน ง่วงมากเลยเมื่อแล้ว
แม่น
นี่คือพาขึ้นนี่ไผ
เอาไปมันนั่นนะ
พอดีบ่
พอดีละมีเท่านี้
มีเท่านี้
เลย
แต่ปกติเพิ่นเท่าไหร่
ว่าเราเท่าไหร่
ประมาณ 600,000
ให้เอื้อไปแตกอันนั้นก็ปลามันไปซื้อนมให้หลานบ่หรือว่าให้เพิ่นเบิด
หรือว่าเอาให้เพิ่น 600,000
เอ้ยใช่ป่ะ
เดี๋ยวคำว่า 600,000 เลยเดี๋ยวเอ้ยจัดการให้ก็ได้
ไปมันซื้อนมให้หลาน
ได้มื้อหน้ามาพอได้ซื้อนมให้หลาน มีหยังลูก
ป้าสิบ่ได้เมื่อนำเจ้าเด้อป้าสิเมื่อเลยเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อข้ามไปเด้อ
เลยให้ป้ามาก่อน
ป้าเมื่อแล้วบ่เมื่อเอาเอื้อยบ่
เมื่อเอาเอื้อยได้เอื้อยสิเลิกเรียนนะลูก
เอ้ย
เมื่อน้ำบาทนี่
เป็นมื้อ
นั่น
วันนี้แม่ก็เมื่อไหร่ให้ยัง
เออ
โอ้
มีบ่จะนั่นให้จ้อยแน่พอได้ซื้อน้ำกิน มันน่าแล้วบ่เก็บซอยเด้
จ้อยเอา เสียบ
บ่ไปซื้อเอ็มร้อย
เสียบร้อย
ขอบใจขอบใจ
เออ
เอาให้ป้าพูดแล้วขึ้นต้นมันเข่งนะที่เอ็มร้อยจ้อยป้าเสียบร้อยเด้อเด้อเอ็มร้อยโดย
เด้อ
เนาะเด็กเอ็มร้อยเพื่อนพี่น้องเลย
บ่เล่มอีกบ่ยังลายอยู่
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้วลาย
อืม
เนาะ
น้องสิเล่มมาไว้
ได้บ่ไหวลูกเพื่อนแหละเอื้อมาสิกินน้ำนี่ทางน้องเตียวเพิ่นฝากไปใส่นี่เนาะ
แม่น
โอเคโอเคป้าเมื่อก็ได้
ไปไปจะไปไปไปลูกไป
สบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี